สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Quadra Break เตอร์ติส
ตัวติด
Demo
ตัวติด
เตอร์ติสแหละทุกคน
ตัวติด ตัวติด
<laughs> มันคือเตอร์ติสแหละ
ตัวติด
ไปดีกว่า เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า ก็ไม่เก่งเตอร์ติสพี่เจก็ไม่เก่ง เรามาลองกันดีกว่า
กดอะไรอะแฟน
เออ เออ ลูกศรแล้วก็
แล้วหมุนนะอ๋อ
เออ กดขึ้น
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอุ้ยเหี้ยกดผิด
เดี๋ยว ไว้กากไว้กาก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครจะชนะ
ยากอย่างวะมันนะ
บอกเลย เอ้ย กดผิด
อ้าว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 มันยังไงมันยังไงสิ ยังไงที่ก็สวยมันยังไงสิ
มัน มันกากอะดิ
เออ
ยอมรับเลยว่าไม่เก่งเกมเนี้ย เออ เออ นัวนัวนัวไปอดีไปอดีไปเลย ไปเลย ไปเลย
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ไอ้เหี้ย
ไปเลย
ไม่ตั้งตัวเลยเหี้ย
เก่งว่ะ
แฟนแม่งยังไม่เหี้ยเลย ขอกันดิขอขอใหม่ดิขอใหม่ยังไม่
ต้องต้องกดเลยต่อพิดก่อนนะ
ไม่ได้อะไรวะเนี่ยยังยังยังเขาควบคุมอะไรไม่เป็นเลยฮัลโหล
มันไม่มีโหมดให้แบบเล่นจนมันมันติดเพดานและแพ้ไปเองเหรอวะ
นั่นเนี่ย
อันนี้มันต้องแบบเร็วอะ
อันเร็วอ่ะ
ไม่ชอบเลย แล้วทำไมกูถึงเริ่มได้ไอ้ตัวนี้มาเลยวะ ไอ้ตัวที่แบบ เกลียด
เฮ้ยเบาดิ
<laughs> พูดถึงใครวะ
พูดถึงเองนั่นแหละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 
คนเรามันก็ต้องมีเรื่องไม่เก่งกันเปล่าวะแฟน
เออ
เออ จะฉลาดและเก่งทุกอย่างไม่ได้วะขอชนะได้ไหมล่ะ
ไม่ให้
ขอชนะได้ไหมอะ
ไม่ให้
เห็นว่าเป็นแฟนกันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ได้หน่อยนะ
ศักดิ์ศรี ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ได้หน่อยนะ
ไอ้เหี้ยระยำมากอะแฟนเฮ้ย
พูดถึงใครวะ
กล้าไป ทำไมฝีฝีมือกูเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรระยำเลย ไอ้เหี้ย
ไอ้กดดันกดดัน ช่วยด้วย กดดัน เกลียดไอ้ตัวนี้ว่ะ no
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
No แฟนเรายังรักกันอยู่ไหม
รัก รักสุดๆกล้าพูดเลยว่ารักสุดๆแต่มันยอมไม่ได
แต่ แต่มันทำไมแต่มันทำไม เอ้อศักดิ์ศรีมันมีไม่ยอมแพ้ป่าวะ
เออ
แต่ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้นะแฟน
อืมไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แย่จริงๆ
ไอ้เหี้ย เหี้ยช้างละช้างละช้างละ
แฟนหมายถึงใครวะ กู กูก็จะตายเหมือนกันนะเหรอ แฟนทำอะไรกับเขาอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลยครับ
แฟนทำอะไรกับเขาอ่ะเนี่ย
ไม่ทำอะไรเลยจริงนะ ท่านอย่าเร่งดิ
แง ไม่มีที่ลงแง แงช่วยด้วย ให้แฟนบูลลี่เขาก็จะจ้องจ้องแชท
<laughs> บูลลี่อะไรยังไม่บูลลี่อะไรเลย
แฟนบูลลี่
ไม่มีไม่มีบูลลี่นั่นแหละ
ทุกคนพอโจบอกพอโจไม่เก่งทุก
ไม่เก่งเอาอะไรมาเก่งเนี่ย กูยังหมุนอยู่เลยเนี่ย
no no ตันแล้ว
เออ
ขอใหม่เอาหมดนี่แหละเอาหมดนี่แหละ
โคตรแย่อะ
บอกเลยเคนต้องชำระ
แพ้แม่ง
อันนี้หมด co-op นะเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน ถ้าเขาลงตรงนี้
โอ้โหกูว่าตายอะไอ้เหี้ยบ้านเนี้ยโอ้โห
ขอเอ้ยอ่ะนี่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 
อัดเฮ้ยเฮ้ยอย่าบังดิ
เนี่ยบังอะไรเขาให้เล่นด้วยกัน
อุ้ย อย่าบังดิเฮ้ย
เขาให้เล่นด้วยกันโว้ย เอ้ยแฟน
เนี่ยอะไรของเราเนี่ย
ลงผิด ลงผิด เอออ่ะช่วยช่วยช่วย
เอ้ยอย่าขวาง
อะไร เขาให้เล่นกันด้วยสันติ อะไรของแฟนวะเนี่ย
โอ้โหขวางทุกทางเลยฮัลโหลโอ้ยเจ็บแม่
แฟนพูดอะไรวะ
แฟนขวาง
แฟนพูดอะไรวะ
ไอ้
แฟนพูดอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
แฟนอยากเกะกะเขาได้ไหม
เหี้ย
เอ้ยแฟนแย่งเขาอะ
อะไรใครแย่งไม่มี
แฟน แฟนแย่งเขาอะ
ไม่แย่งไม่แย่ง
ทำไมแฟนไม่เอาสีแดงลงขวาสุดวะเมื่อกี้
มันลงไม่ได้
มันลงได้มันขวาสุดมันโล่งมากเลยแฟน แย่งเกะกะได้ไหม แบบเนี้ย
อ๋อโอเคโอเค
แฟนลืมไปแล้วเหรอมีเลนขวาอยู่ แบบเนี้ย
เออก็ลงไปดีก็ลงไปดี
แล้วเมื่อกี้แฟนมีสีแดงแฟนไม่ไม่ลง เออลงดิลงดิเออ
มันเหลืออีกทางหนึ่งเนี่ยเอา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 
อะไรอะ
เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอะเมื่อกี้
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย แฟนยาเออ
เอา
อ้าว
ขออีกรอบดิเหี้ย
ขอบอะ
นะ
ขอบหรือสู้กัน
เอาแบบนี้แหละโอ้เลยนะ
ยากกว่าเดิมอีกอะ
แฟนไม่ขวางอ่ะ
แฟนก็ขวางเขาเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่
เออ แฟนดูอย่ามาชิดอย่ามาชิดซ้ายตามเขาได้ไหม
เอา
อะไร
เอา
อะไร ต่อยกันต่อยกัน ลงด้วยลงตรงนี้ ขอลงขวาสุดเออเล่นกันแบบสันติก็เป็นนี่เฮ้ย เมื่อกี้มันเล่นเรา
อะไร
เมื่อกี้มันเล่นเรา
คิดมาก
แฟนแม่ง
เอา
เขาขอลงบ้างดิแฟนแย่งเขาลงหลายรอบแล้วนะ
ไม่ได้แย่งเลย
ไอ้เหี้ยแฟน
เยี่ยแฟนแล้ว เอา เอาเอา
แล้วทำไมแฟนไม่วาง
เอาวางก็ได้ เอา
อะไร เขาจะวางตรงเมื่อกี้เหรอ ลงให้หน่อยลงให้หน่อยเออสวย ขอขอขอตรงนี้
นี่ไงตรงนี้เอง
no ไม่ใช่ตรงนี้
เฮ้ยอันนี้ไม่ของเขา
อันนั้นของเขาเอง
เอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แฟ
อะไร
น ช่วยด้วย
ช่วยไอ้เหี้ยพังหมดเลย
แย่กว่าเดิมอีก
ลองใหม่ไหม
เจ็บคอกว่าลาสตันอีก
แฟนแม่ง
ตึงกระตึงกระตึงกระตึง ตึงตะกระตึงตะกระตึงตะกระตังซ้ายน้องซ้าย
อ่าพี่ขวาพี่ขวาพี่ขวา อันนี้เหี้ยขวาไปไง
กลัวพัง แป๊บหนึ่งนะแฟนเดี๋ยวเขาอุดรูแป๊บหนึ่ง อ่ะ
อ้าว
แล้วอุดไงอ่ะ กลัวเละ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้เธอวางฝั่งซ้ายอย่างนั้นเหรอ
ไม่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 
ฉันเห็นนะ
คิดมาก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  ทุกอย่างเป็นไปตามการควบคุม
สัญญาไม่เป็นสัญญา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้แล้ว นัดไว้ทำไมไม่มาแล้วทำไมวางอย่างนั้น โอ้ โทษนะ กูเรียกของกูมาดีๆ ทำไมทำกับฉันแบบนี้
ไม่เห็นทำอะไรเลยแต่ไม่คิดมาก เอาเหี้ย พูดระยำเลยเหี้ย
แฟนแหละ
เฮ้ยสวย
เออ เจ็บคอ
เอ้ยสวยแฟน
ขอรู้นี้ขอรู้นี่สรุปไม่ได้แบ่งฝั่งกันแล้วนี่หว่า
แฟนแม่งแย่งฝั่ง
แฟนนั่นแหละเริ่มก่อนเลย
ขอแท่งหน่อยขอแท่งหน่อย
แท่งอะไรอ่ะไม่มี
แท่งแท่งอ่ะแท่งแท่งอ่ะ
ไม่มี มีแต่สี่เหลี่ยมมาแล้วอันแท่งใครเอาแท่งแฟนนี่หว่า
เออ ขอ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 คลิปหน่อย
อยู่ตรงไหนหรอรูนี้โอเค
เออ
เออ
อ่ะ
ทุกคน ทุกคนเห็นพ้องต้องกันปะ
เฮ้ยโอ้โหแย่งที่ว่ะ
ก็เมื่อกี้ก็ทำให้มันเต็มแล้วฉันผิดอะไรแล้วใครทำรูตรงนี้วะเนี่ย
นี่นี่เอาแท่งมาให้เอาแท่งมาให้นี่เออ
น้องไม่มีรูลงอ่ะพี่ เออขอลงตรงนี้ได้ไหม
เออเออลงมาลงมา เอาที่กูลงไงอ่ะอ๋อนี่นี่นี่ที่อยู่ที่ ไม่แฟนสวย
กูจะลงรูเมื่อกี้ โอ้โหชีวิต
ไอ้สวยแฟน เฮียมีคนหาที่ลงไม่ได้
ก็โดนตัดหน้า
สวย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 
สวยอีแหม่ม
เออสวยจริงเลย
ขอรู้นี่
ขอดูนี่เฮ้ยแทงแทงแทงมาแล้วแทงนี่นี่ตรงนี้
ขออันนี้
เออ
เอ อคุยกันดีๆว่าคุยได้ว่ะ
เออขอแท่งอีกขอแท่งอีกขอแท่งอีก
ขอรู้นี้ขอรู้นี้
โอเคโอเคโอเคให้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  รอแท่ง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 
ไปลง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 ก่อนเออ
อ่าเออ
เออนี่นี่แท่งมาแท่งมา
แท่งมาแท่งมาแล้วเออ
เออ
เออ
ขอรู้นี่ขอรู้นี่
เออ
อ่ะอ่ะเอ๊ะเอ๊ะอันนี้อ่ะขอรู้นี่ขอรู้นี่ เออสวยสวยสวย
เริ่มเคลียร์เริ่มเคลียร์แล้วเริ่มเคลียร์แล้วเริ่มเคลียร์แล้วเออ
คุยกันดีๆมันก็คุยได้นี่หว่า
เออบอกใครไว้สัตว์
<laughs>
เฮ้ยเหี้ย มาฟักเกิร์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 
รูนี้ได้ไหมเนี่ยรูนี้ไม่ได้เดี๋ยวนะ เออไปไม่ได้แล้ว
เอ้าแล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ยเลยนะ
มันตันมันตันมันตันเมื่อกี้มันติดติดคือ
คือ
ฮือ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 
เออ
ฮือฮือฮือ แฟนเราไหนแฟนเราไหน
ไม่ได้ไม่ได้คู่เลย
แฟนเราไหนติดแล้วติดแล้วอ่ารูนี้ได้อยู่
ไอ้สวย ไอ้นั่นไอ้เหี้ยชิบหาย
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ได้อยู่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  อ่ะ คืออยาคือ
เดี๋ยวนะทำไมตรงนั้นมันเป็นรูอะ duel ค่ะ
อ๋อโอเคมามา
มีตภาพมันจบลงแล้วแฟน
โอเค มึงจำไว้เลยนะ
<laughs> ว่าใครวะ
เออว่าอะไรวะว่าอะไรวะ
อืมว่าใครวะ
อ่านะเปิดวัดโหมดนะกดเปิดวัดโหมดนะเออ
มีก้อนหมวกกับเขาด้วยเหรอเกมเนี่ย
เออไม่รู้นั่นดิ ไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย
<laughs> ทำไมฝั่งนั้นสูงจังเลยอะคะพี่
เออ
เออฝั่งนั้นไม่สูงเลยอะคะพี่ฮะบู
อาบูอ่ะ ไอ้ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอไอ้สัส
อ้าวเอาไม่มีที่ลงเอาชิบหายแล้ว โอ้ยเฮียกดผิด
อ่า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 มันยังไงยังไงนี่มันยังไง
กดผิดฮะฮะฟู
อืม
เกลียดไอตัวนี้จังเลยวะ ไอ ไอตัวที่ทุกคนก็น่าจะเกลียดเหมือนกันตัวขยึกขยืออ่ะ
เออเคยยืน
อืม
เก็บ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 
คือแบบ มาตะไม่ เต็ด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 
ไอ้เหี้ย E A A ไอ้ไอ้ฟัก
ใจเย็นนะ แย่แล้วว่ะก็ก็เริ่มสูงกว่าพี่เจแล้วไม่ได้ละ
แต่เจ๊ ไอ้เหี้ย <laughs> ยึกยืออีกแล้วไอ้สัส
ยึกยือ
เกลียดมึง ให้กูสวยยังวะ
พี่พูดอะไรนะพี่นึกว่าพี่ซวยคนเดียวอย่างนั้นเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
เออแปลว่าอะไรไอ้เหี้ยใกล้ตายแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมหลังๆสีแดงไม่ค่อยมาเลยครับ
อุ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็พุ่งพรวดขึ้นมา
เพราะเมื่อกี้ฉันได้ประมาณห้าแถวยังไงล่ะ
ไอ้เหี้ย ฟัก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  ฟัก อ่า
เย้
เย้ยก็ไม่โชคดี
ไปไปต่อไหมหรือพอแล้ว
เย้ย เอาอีก
ก็มาดิครับ
เออก็มาดิ
ก็มาดิครับ
คลิปนี้โคตรหยาบคายอ่ะ
เออจริงแฟนนั่นแหละ แฟนด่าเขายับเลย
ก็ไม่ด่าเลย
แฟนแบบไอเด็ก
ไอเด็กเหี้ย
เรายังรักกันปกติดีนะคะทุกคน
ไม่
อ้าว งั้นก็โดนไปซะเถอะ
ก็มาดิวะไอ้สัส โอ้โห
ก็บอกแล้ว เธอจะไม่รักฉันอย่างนั้นเหรอ
เย้ย
ท่านชายคะ เปลี่ยนใจมารักดิฉันดูไหมคะ
แฟนไหม โคตรตึงมึงนะ
โคตรตึกหมายถึงคอ
<laughs> ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ย
อืม
เอาไงดีวะเนี่ย
เดียวเดียวเดียว
ทำไมแฟนไม่ขยับเลยวะไอ้ไอ้ข้างล่าง
เก่ง
เหี้ย
อืม
what
เก่งด้วยสวยด้วย ไม่รู้เหรอมีครัวมีช่วยอะไรวะ
พูดเลยวะ
เออพูดอะไรวะ มีแฟนมีความสามารถคุณไม่รู้เหรอครับ
เหี้ย
เออสวยด้วย
เออสวยด้วย
เออสวยด้วย พี่เจจะบอกว่ามึงก็จะเริ่มไม่สวยวันนี้แหละ
<laughs> เอ้า ไอ้เหี้ยแฟนกูรู้แหละไอ้สัสที่กูผิดไปแถวหนึ่งไอ้เหี้ยกูตาลาย
อะไรเหรอ อ๋อ
แฟนเห็นป่ะ
อ๋อ ก็ว่าทำไมมันไม่เต็มสักทีใช่ไหมเมื่อกี้เขาก็เป็นแฟน
เออ ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วทำไมไอ้เหี้ย
ด้วยอายุน่ะแฟนไม่ต้องห่วงนะ ตอนแรกเขาแบบเอ๊ะทำไมไม่เต็มวะ
เออ ไอ้เหี้ยอันนี้กูเจ๊งแล้วกูดูกูดูกูดูโง่เอง
เพราะเรามันแก่แล้วเป็นไงล่ะแฟน
เหี้ย why dude
วัยรุ่น
เออ why dude ไอ้เหี้ยพ่อมึงมาได้มาได้
ใจเย็นนะ
ส้นตีนเวลาพอดีอย่างงานรู้ใจ
เธอมาได้ทันเวลาพอดี ยังกินรู้ใจ
แต่ตอนนี้ใจไม่ค่อยดี
เนื้อ ที่ไม่ได้ดูมีงานพอดี ไม่เอาติดลิขสิทธิ์ลองพอเกิน พี่เจไม่คุยกับน้องแล้ว
ว่าไงครับ
<laughs> โอ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ เมื่อกี้ได้ไอ้นี่เหรอแต้มใหญ่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแฟน
เมื่อกี้มันดันมาสูงมาก
ดันมาสูง
มีวิธีสูงเท่าไรก็ไปเอ้ย
เอ้ย
ถึง ไม่เอ๊ะแล้วทำไมกูลงกันวะ <laughs> ชิบหายแล้วทุกคน มีหมาแล้ว แย่แล้ว ฉันกำลังจะแพ้หรือ no เอ้ย เขาแพ้แล้วแฟนเขาแพ้แล้วแฟน
ยัง
เขาจะแพ้แล้ว เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยเกือบนิดเดียวกูเกือบแตกแล้วเมื่อกี้
เหรอ
เออ
เอ๊ะ
เอ้า โอเคเข้าใจแล้ว
ไปลงให้หน่อย อันนี้เขาไม่มีอ่ะ อันนี้เขามีเอ๊ะไม่มีวะ สวยสวย
เออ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 
สวย สวย
เออ หึ
ทำไมแฟนลงกันวะ
<laughs>
<laughs> มาคุยกันก่อนดิ
sorry sorry
สวยครับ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 สวยสวยพี่สวย
เออ เออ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 
อ่า
เออตอกลงไปเรื่อยตอกลงไปเรื่อย
แปลกๆแต่ก็ได้อยู่
ฮะ <chuckles>
เออเอ้ามีแถวเดียวเหรอว่า <clears throat> สวยสวยสวย
เออเออ
สวยพี่สวย อ้าว
อ้าว ไม่คุยกันไม่คุยกันไม่คุยกันทำไมไม่คุยกันก่อน
ไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร แก้แค้นให้แล้วแก้แค้นแล้ว
เออโอ้ยเออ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 
เออเก่งว่ะ
เออ
ว้าวโหโหมีแถวแดงสักอันนึงหรือไม่น่าโดนมากค่ะ ตุ๊ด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 เอ้ยใครใครแดงใครแดงเขาเขาแฟนไปแล้วนะ
เออเออเออ เออเออ
ว้าว ว้าว
เออเออ
หมดแล้ว
แค่นี้เหรอ
เออว่า ไม่อลังการเลย สีแดงแล้วแฟน
เออ
เออ
เออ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  แฟนแฟน
งอฮะ
มีมีสองแถวนะมีแถวท้ายนะ
แถวท้าย
เห็นปะ ท้ายสุดอะไอ้ขวาสุดอะเห็นปะ
เห็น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 
เออเออเออ
อย่า
เออ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห น่าวะมิตรภาพ
<coughs> เออ เออ
โอ้โหเรานี่ยาวจริง เดี๋ยวนะลงไม่ถูกเลย เก่งมาก
เออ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 
เออ หมดยัง
เออลงไปเรื่อยย่อยไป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 อีกย่อยไปอีก
ยังไม่หมดเออไปอีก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 
อ่ะหมดแล้วโอเค
โอเค
ไอ้เหี้ยกลายเป็นที่แปลกๆเลยทีนี้
จริง ขอนี้ก่อนแล้วกันนะ สีแดง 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 ลงไหนดิ เออ สวย สวย สวย
เออเออ
สวยค่ะ
เออเออ
สวยแค่พี่ชาย แต่นี้ลงไม่ได้ค่ะ ไม่มี เดี๋ยวกันนะ ไปไหนดีวะ มานี่แล้วกัน
หายละจะไม่ทันไหมเนี่ย
ส่วนใหญ่หนูมีแต่แถวไอ้นี่แล้วว่ะ แถวยาวๆ หรือถึงเวลาต้องยอมเอ้ยสีแดงสีแดงแฟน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 เอาก่อน เออ สวย
เออ
สวย สวย
เออครบยังวะหาเสียเงินเอ้ยจะครบแล้วจะครบแล้ว
ครบครบ ครบ
ยังเออ
ครบแล้วอ้าว
อีกเหลือหนึ่ง
เขาเองเขาเองเขาเอง
เออ
เย
เอ expert ว่ะ
้ อาว่า อ่า เล่นแบบนี้แบบเป็นมิตร ประมาณนี้แล้วกันทุกคน
ไป
อ่าใครอยากไป
อย่าเชื่อใจคนข้างๆนะครับ
<laughs> อะไรวะ ใครอยากไปกระชับความสัมพันธ์ ก็จัดได้นะคะ เกมฟรีใน demo <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า
อันจอไรเฮีย
ไปแล้ว